สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีอะไรมาให้ดู นั่นก็คือแมงแคงจิกครับ คนละอย่างกับแมงแคงค้อนะครับ แมงแคงค้อมันจะตัวใหญ่ อันนี้แมงแคงจิกแต่ตัวเล็ก ราคาก็จะถูกกว่า ราคาอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 2,400 บาทครับสำหรับแมงแคงจิก ส่วนแมงแคงค้อน่าจะเป็นตัวละ4 บาทนะครับ ตอนนี้น่าจะแพงขึ้นแล้วเริ่มเป็นของหายากแล้วนะครับ เนี่ยเราเอามาเราก็ต้องมาล้างน้ำก่อนนะครับ เพราะให้เยี่ยวมันออกก่อน เพราะเยี่ยวมันแมงแคงเนี่ยเยี่ยวทุกชนิดอ่ะเยี่ยวมันเป็นกรด เพราะเวลามันโดนมือเราปุ๊บมือเราจะออกสีน้ำตาลออกเหลืองๆอะครับ ต้องล้างเยี่ยวมันออกให้หมดก่อน ล้างละหลายน้ำครับ ตอนนี้ผมก็ล้างประมาณ2น้ำแล้ว ล้างเพื่อให้เยี่ยวมันออก เราจะนำมาคั่วดูว่าสุกแล้วมันจะเป็นยังไงสำหรับแมงแคงที่ผมได้มาวันนี้นะครับ มันจะมีทั้งตัวเล็กตัวน้อยผสมกัน ตัวใหญ่ก็มีแต่ว่ามันใหญ่สุดมันประมาณนี้แหละครับ เพราะมันเป็นแค่แมงแคงจิก ไม่ใช่แมงแคงค้อแมงแคงค้อจะตัวใหญ่กว่านี้ สามารถเด็ดปีกเด็ดอะไรได้มาตำน้ำพริกนะครับนี่ครับโอเค เดี๋ยวผมจะล้างน้ำแล้วเดี๋ยวนำไปเตรียมคั่วครับ ครับระหว่างที่รอคั่วแมงแคงครับย่างเห็ดรอไปก่อน ให้ไฟมันอ่อนๆก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราคั่วตอนนี้ไฟมันแรงอยู่นะครับ ไฟมันแรงอยู่ไฟแรงแล้วก็เอาเห็ดมาย่างให้เกิดประโยชน์ด้วยครับ ไม่เสียดายถ่านไม่ต้องเอาถ่านออก ที่ย่างเนี่ยเป็นเห็ดโคนญี่ปุ่นครับจริงๆว่าจะลวกครับ ลวกกินกับน้ำพริก แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเสียรสชาติไงเห็ดมันหอมครับถ้าย่างน้ำมันหอม ถ้าเราลวกน้ำไปมันก็ไม่หอมครับ ถ้าย่างแล้วมันจะกลิ่นหอมใกล้แล้วครับ อีกนิดเดียวครับ ตอนนี้เตาพร้อมแล้ว ย่างเห็ดเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็มาถึงคิวเมนูแมงแคงจิกลืมบอกครับ แมงแคงจิก ต้องไม่ให้เหลือสักตัว ทำไมครับไม่ให้เหลือสักตัว กิโลละ 2,400 ไม่ใช่ถูกๆนะครับกิโลหนึ่ง เป็นแคงจิก ถ้าเป็นแคงคอก็ตัวละ4 บาทคิดดูแล้วครับตัวใหญ่กว่า ตัว ใหญ่กว่านี้ ตัว4 บาทใหญ่กว่านี้ครับ ที่เคยให้ดูอ่ะ นั่นต้องใส่ใจและเอาใจใส่เวลาคั่วไม่ให้มันไหม้เราเผลอไม่ได้ครับเผลอไปเรียบร้อยเลย ไหม้เสียของมาเลยครับ ครับต้องใช้ไฟมันอ่อนมากๆที่ผมย่างเห็ดก่อนเพราะอะไรเพราะว่าไฟมันแรงอยู่ เนาะไฟมันแรงแล้วต้องให้มันย่างให้ไฟมันเหลือประมาณ ไฟอ่อนมากอะครับ คั่วจนแห้งดีๆแล้วก็สุกดีๆ เรามีเวลาครับที่ว่าจะคั่วเราไม่รีบ ถ้าเรารีบไปเดี๋ยว ไหม้ไปแล้วเสียของเรา กินไม่ได้เลยเสียของเลยโลละ 2,400 เสียฟรีไปเลย ยังมีนะครับตามบ้านใครที่มีลำไยหรือชมพู่หรือ ขนุน ก็มะม่วงก็ได้ครับก็อยู่ตามนี่ตามฤดูฝนตก เข้าร้อน แมลงพวกนี้ก็จะออกมา เป็นบางเขตบางภาคเลยครับบางภาคก็เป็นแมงแคงคอตัวใหญ่ อย่างเดียวเลย บางเขตก็ไม่มีแล้วแต่พื้นที่ด้วย ความชุ่มชื้น แมงแคงคอผมเคยกินมามันจะกินเหมือนแมงดาครับกลิ่นหอมมากไม่ต้องคั่วเนี่ยไม่ต้องใส่อะไรเลย ใบเตยอะไรก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ใบมะกรูดต้องใส่อะไรกลิ่นมันของเขามันเอกลักษณ์อยู่แล้วหอม เวลาไปตำน้ำพริกอ่ะเอาไปคั่วคั่วแห้งๆแล้วไปตำป่นน้ำพริกกินกับผัก สุดยอดมากเลยครับ
저도가 아직도 너 정말 안 올려서 그런 거 안 올려도 상관없고 기다리는 것도 둘이랑 같이 하는 거니까. 나 이제 그 눈만 믿어도.
แมงแคงจิกมันจะตัวเล็กกว่าครับกลิ่นความกลิ่นของหอมมันผมว่าสู้แมงแคงคอไม่ได้กลิ่นก็คล้ายแมงดาครับกลิ่นมันจะแรงกว่า กลิ่นหอม อันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่ มีกลิ่นอยู่ครับแต่ว่า ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เราปล่อยให้สุกไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆคั่วไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนครับ ตัวนี้มันจะมีผสมกันครับตัวเล็กตัวใหญ่ คั่ว แห้งแล้วเสร็จแล้วก็เราไปตำน้ำพริก ก็ได้ ทำป่นน้ำพริก หรือถ้าคั่วเป็นกับแก้มนี่ก็สุดยอดแล้วครับชั้นเลิศเลย ไม่ทราบเพื่อนๆมองเห็นกันหรือเปล่าครับพอดีไฟก็ ช่วงกลางคืนจะมืดหน่อย ดีใช้ไฟสนามมาติดหลอดอยู่ข้างบน พอเห็นนะครับพอเห็นอยู่ สำหรับเพื่อนท่านใดที่เคยกินมาแล้วก็น่าจะรู้ครับว่ารสชาติของแมงแคงมันเป็นยังไงสำหรับท่านที่ยังไม่เคยกินก็ ผมบอกไม่ถูกต้องไปลองเองแล้วกัน นะ ต้องไปลองเองครับจะรู้ว่ามัน สุดยอดแค่ไหน สมกับราคาปะ ราคาไม่ใช่น้อยๆครับหลักพันเลย 2,400 นะครับโลหนึ่ง ตัวมันเล็กครับกว่าจะหาได้มาครบกิโลนี่ก็ ยากเหมือนกันนะตัวมันเล็กกว่าจะได้โลหนึ่งนี่ไม่ใช่น้อยๆครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับกลิ่นเริ่มหอมแล้วคล้ายๆ แมงดาครับกลิ่นออกมาแล้ว กลิ่นคนละอย่างกับแมงกะแท้นะครับแมงกะแท้ที่มันตกลงมาแล้วเหม็นติดเสื้อผ้านะไม่ใช่นะครับกลิ่นมันหอมคนละอย่าง หอมแบบหอมแล้วหิวข้าวอะครับหอมแล้วอยากกินอะ เดี๋ยวแห้งดีๆเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็มาใส่ นี่ไม่ใช่น้ำปลานะครับ เป็นน้ำมันงาจาก เวียดนาม เป็นน้ำมันงา 100% ก็เหยาะใส่นิดนึงพอให้ ได้กลิ่นหอมเพิ่มอีก เป็นน้ำมันงาครับ ที่แรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนึกว่าเป็นน้ำปลาแต่ไม่ใช่ครับเป็นน้ำมันงาเอาเรามาใส่ปรุงอาหารแล้วหอมครับใช้ได้ แทนน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูนะน้ำมันงานิดนึง ใส่เพื่อให้มัน ตอนแห้งเสร็จแล้วตอน แมงแคงจิกแห้งแล้วค่อยเอาเหยาะใส่นิดนึง ให้มีกลิ่นหอมเพิ่ม เป็นน้ำมันงาครับ เห็นไหมครับ ก็จะแห้งแล้วเราใส่น้ำมันงานิดนึง หอมเลยครับ หอมแล้วครับเพื่อนๆหอมแล้ว ไว้แห้งดีๆอีก สักแป๊บหนึ่งครับ ต้องคอยดูครับ คอยดูตลอดเวลา เพราะแมงมันตัวเล็กมันโอกาสไหม้แล้วมันจะรสชาติเปลี่ยนไปเลย จะขมไปเลยครับ ใช้ไฟอ่อนจริงๆครับ บางท่านก็ชอบเอาไปนึ่งครับแต่ผม ไม่ชอบที่เอาไปนึ่งครับเพราะว่ามันกินแล้วมันเปียกๆครับมันกินแล้วไม่แห้งไม่มันนะครับ แล้วแต่บางท่านครับชอบบางคนก็ชอบ แต่ผมไม่ชอบผมชอบแบบ คั่วแห้งๆนะครับ นี่เพื่อนๆเริ่มแห้งแล้วครับเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง แต่นิดเดียวพอครับ หอมมากเลยครับตอนนี้หอมมากเลย ตัวนี้สุกแล้วนะครับ นี่ตัวอ่อนๆอยู่ยังไม่แก่มาก มันแล้วหอมครับกลิ่นหอม เนี่ยผมได้เอาตัวใหญ่สุดมาแล้วครับอันนี้มันผสมมา เป็นแมงแคงค้อผสมมานะครับตัวใหญ่ กลิ่นหอมครับ เพื่อนๆตอนนี้ได้การแล้วครับ เรียบร้อยแล้วแมงแคงคั่วแมงแคง โอ้ร้อน นี่ครับเพื่อนๆหลากหลายสี เพื่อนๆยังไม่เห็นชัดเนาะ เอากล้องหน่อย มันมีหลากหลายสีครับเป็นสีแดงก็มีสีเขียวก็มี หลายหลายตัวอย่างสีเขียวตัวอ่อนขาวๆเนี่ยเป็นตัวอ่อนนะ อีกสายพันธุ์หนึ่ง ก็กินแล้วรสชาติจะมันหอม โอเคถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ลองชิมดูครับแมงแคง ถ้าไม่เคยชิมนะครับลองดูได้เราจะติดใจว่ามันอร่อยจริงๆสมกับราคามันไหม 2,400 กับอีกราคาหนึ่ง น่าจะแพงกว่า 2,400 คือตัวใหญ่กว่า แมงแคงคอ ตัวใหญ่กว่าอันนี้แมงแคงจิกครับตัวเล็ก ก็ราคาก็ประมาณนี้ โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ